อยู่ เฮ้ยตัวเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวเดิมหรือเปล่าวะ <laughs> ตัวที่มันหลุดหรือเปล่า มันกัดอยู่ที่เดิมอะ
ชะโดไอโย
นี่แหละตัว น่าตัวเดิมแหละเพราะว่าดูจากไซส์แล้ว
อุ้ยปลายางหายเลยอ่ะ
โอ้ยดูฟันมันดิ ฟันมันคมอยู่นะ
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวเอากาแฟวางไว้ก่อน
<laughs> เอาพี่กินกาแฟเหรอผมนึกว่าชาไทย
กาแฟ <laughs> โบราณ
มองเป็นชาไทย อันนี้โดอะไรเนี่ยไอโดป๊อกเหรอ
นี่แหละเขาเรียก
โดป๊อก
โอ้ไซโลเลยนะไม่ปอกนะเนี่ย
เฮ้ย
ดู
ใช่ตัวที่เราตกได้เมื่อนี้นะ
ตัวที่มันหลุดเมื่อกี้นี่แหละดูจากไซส์แล้วเนี่ย
<laughs> น่าจะใช่
เมื่อกี้มันน่าจะเกี่ยวไม่เต็ม เมื่อกี้น่าจะเกี่ยวไม่เต็มนะ
เหยื่อทุกตัวพี่มีเสียงหมดเลยเหรอ
ก็มันเป็นเหยื่อตกปลาชะโด ก็มีแต่ชะโดกัด เห็นไหมปลาช่อนก็กัดนะ เมื่อกี้อ่ะที่ได้ปลาช่อนไปอ่ะ นี่นะครับกัดเหยื่อยาง callfish เดี๋ยว เหยื่อหลุดไปแล้วนะครับ สะบัดแรงนะ นี่นะกัด crawfish นะครับสีดำนะครับเกล็ดสีทอง เห็นไหมชะโดไซโลนะครับ กัดอยู่นี่นะกัดสองรอบรอบแรกหลุด รอบแรกหลุดนะครับรอบสองนะครับไม่รอดนะ นี่ ฝากไปด้วยนะครับ วันนี้เอาคันซีเซอร์นะครับคันยาวนะครับมาตีชะโดโดยเฉพาะนะครับรอกซีเซอร์นะครับสายนะครับ30สายหน้า30ปอนด์เท่านั้นนะครับ PE 3นะครับเบอร์ใหญ่นะครับ กิฟก็เบอร์ใหญ่ ดู กัดอยู่นี่นะหลุดไป2ครั้งนะครับ <laughs> รอบแรกนะครับมัวแต่คุยนะ คุยแล้วก็กัดแล้วก็วัดติดด้วยนะแต่ว่ามันไปเกี่ยวกอหญ้านะครับ รอบนี้ไม่รอดนะครับ น่าจะตัวเดิมนะดูจากไซส์ ไม่งั้นก็อาจจะมีหลายตัวนะครับนี่นะกัดเหยื่อยาง crawfish นะครับไปลุ้นกันต่อครับ